สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อฤทธิ์นะครับ พ่อฤทธิ์สิพาออกไปเบิ่งธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ไปหาอยู่หากิน ไปหาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไปค้างคืน ไปนอนคืน ตั้งเต็นท์นอนนะครับ ตามธรรมชาติครับ ก็ได้ปลาครับ มักตกปลา <laughs> คนมักตกปลานะครับ นี่ครับ ได้มาตัวหนึ่งก็เกินพอครับพี่น้อง นี่ครับ มาพ้อวิธีการคั่วปลาครับ พ่อฤทธิ์จะบอกเทคนิควิธีการเอาเส้นคาวมันออกนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งดีๆ นะครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย เอาเส้นคาวออก ปลามันสิบ่คาว มันสิแซ่บนะครับ มันจะบ่มีกลิ่นคาวเลยครับ สะอาดนะครับ ครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมเคียงครับพี่น้อง เตรียมเคียงเฮ็ดเมนูเฮา ผักกะนำฮั้วนำสวนนี่แหละครับ ฮั้วนำสวน เก็บผักนำฮั้วนำสวนเฮานี่ครับ มาเฮ็ดเมนูเฮานะครับ จะมีเครื่องเคียง เป็นเมนูแกงป่าครับพี่น้องนะครับ เตรียมหม้อขึ้น น้ำมันลงหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องแกงนะครับ รวนๆ ให้มันหอมๆ จักหน่อยครับพี่น้อง จากนั้นก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำใส่ตะข่าตะไคร้ลงไปนะครับ หัวมันนี่เราเอามาลวกก่อนนะพี่น้องนะ เทคนิค มันสิบ่มีกลิ่นคาวนะครับ เอามาลวกก่อนนะครับ ลวกจักหน่อยเราก็จั่งมาใส่แกงนะครับ มาเฮ็ดเมนูต่างๆ สวายมันค่อนข้างจะมีกลิ่นแรงนะครับ เราต้องรู้วิธีการเฮ็ดนะครับ พิถีพิถันแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง นี่นะครับ มาลวก มาจั่งลวก เราต้องมาจั่งมาต้มมาแกงนะครับ มันก็รอครับพี่น้อง รอมันเดือดจักหน่อยนะครับ พอกะว่าสุกแล้วเราก็เติมผักมันลงไปนะครับพี่น้อง เติมผักลงไปจักหน่อย รอประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ผักให้ผักมันยุบนะครับ เสร็จเรียบร้อย เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ได้เวลากินครับพี่น้อง เอาเชิญกินพี่น้องบาดนี้ โอ้ คักๆๆๆ สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะ มื้อนี้พ่อฤทธิ์มีเมนูมานำเสนอครับพี่น้อง นี่ครับ แกงป่าหัวปลาสวายครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ต้องลองชิมเบิ่งครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ วันนี้เอิ้นว่าหยังนี่ กามมันครับ ลองเบิ่ง กามปลาสวายครับพี่น้อง โอ้ เนื้อพี่น้อง เบิ่งเด้อครับ เนื้อกามมันพี่น้อง โอ้โห หัวสวาย พริกไทยชนะพอ โอ้ พี่น้องเบิ่งหัวนะครับพี่น้อง สุดยอดหัวปลาสวายเลยครับพี่น้อง โอ้โห เนื้ออยู่นำซอกนำหลืบหัวมันนะครับพี่น้อง เนื้อ ครับ ข้าวเหนียวมันฮ้อนครับพี่น้อง ครับเนื้อมัน เนื้อพี่น้อง บ่ กระดูกไว้ให้หมา ชิลเลย นำฮั้วนำสวนพี่น้อง บรรยากาศนำฮั้วนำสวน นี่คือเมนูแกงป่าหัวปลาสวายครับพี่น้อง พ่อฤทธิ์ไปหามาเองครับพี่น้อง หาเองเฮ็ดกินเอง โอ้ คัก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  เบิ่งครับพี่น้อง เนื้อมัน เนื้อ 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 สุดยอดครับพี่น้อง